สวัสดีค่ะพิมมี่ ISUZU นะคะ วันนี้พิมจะมาจัดโปรหน้าเพจนะคะ พร้อมกับรีวิวรถรุ่น Cab 4 1.9 DDI Z Auto นะคะสำหรับรุ่นนี้วันนี้ที่มาถ่ายคลิปให้ดูจะเป็นสีส้มนะคะ สีเมทัลลิกค่ะ สีส้ม รุ่นนี้นะคะราคาอยู่ที่ 917,000 บาทค่ะ917,000 บาทนะคะ สำหรับสีเมทัลลิกค่ะ ส่วนสีขาวมุกจะเพิ่ม 7,000 บาทนะคะ เป็น 924,000 บาทค่ะ แต่ที่โชว์วันนี้เป็นสีส้มนะคะ รุ่นนี้มีทั้งหมด 5 สีนะคะ 1 สีส้มค่ะ 2 สีดำค่ะ 3 สีขาวมุกค่ะ 4 สีบรอนซ์เงิน และสีเทาดำค่ะ เป็นทั้งหมด 5 สีนะคะ มีสีเดียวที่ต้องเพิ่มเงินก็คือสีขาวมุกค่ะ เพิ่ม 7,000 บาท ตัวนี้จะเป็นตัวยกสูงนะคะ 4 ประตูยกสูงเกรด Z รุ่นนี้นะคะ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะคะ โปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟเลี้ยวและไฟตัดหมอกเป็นแนวตั้งนะคะ กระจังหน้าสีโครเมียมพร้อมโลโก้ ISUZU สีโครเมียมเช่นเดียวกันค่ะ สวยงามโดดเด่นมากเลยนะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านข้างของรุ่นนี้ ก็ มือจับนะคะ มือจับจะเป็นสีโครเมียมค่ะ มือจับเป็นสีโครเมียมนะคะ พร้อมกับบันไดข้างนะคะ มีบันไดข้างมาให้ด้วยเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆ บันไดข้างนะคะ เพิ่มความสะดวกในการขึ้นขับขี่ค่ะ มือจับเป็นโครเมียมนะคะ นี่ค่ะ ล้อขอบ 18 นะคะ ขนาดยาง 26560 18 ค่ะ เป็นสีเงินเข้มนะคะ ลายนี้เลย หรือถ้าลูกค้าสนใจนะคะ เป็น เปลี่ยนแม็ก ลูกค้าอยากเปลี่ยนแม็กนะคะ ก็ ทางพิมพ์ก็มีโปรสำหรับ ฟรีแม็กเหมือนกันนะคะ โปรฟรีแม็ก เดี๋ยวถ้าใครสนใจนะคะ แจ้งทาง inbox ได้เลย กระจกมองข้างนะคะ จะเป็น2สีนะ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีสีดำด้วยนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้นะ นี่ค่ะ รุ่นนี้เป็นพับปรับไฟฟ้านะคะ มี สวิตช์สำหรับปรับและพับไฟฟ้าค่ะ มือจับเปิดประตูค่ะ เป็นสีโครเมียม ตัวนี้จะเป็นแบบไขเปิดนะคะ กุญแจจะมีลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นกุญแจรีโมทพร้อมสัญญาณกันขโมย Immobilizer นะคะ นี่ค่ะ เราจะให้ลูกค้านะคะ 2 ดอกค่ะ นี่นะคะ เป็นกุญแจหลักและกุญแจสำรองนะคะ สามารถไขนะคะ เปิดได้เลย อันนี้พิมพ์ไขเรียบร้อยแล้วนะคะ เปิดมาค่ะ อันนี้คือภายในนะคะ ไล่มาจากด้านข้างเลยนะคะ ด้านข้างของเรานะคะ ก็จะบุหนังให้เรียบร้อยนะคะ เดินด้ายขาวค่ะสำหรับรุ่นนี้ หนังเดินด้ายขาวค่ะ มี สวิตช์สำหรับลดกระจกนะคะ ออโต้ฝั่งคนขับค่ะ central lock และล็อกกระจกค่ะ ตัวนี้เป็นสวิตช์สำหรับ ปรับกระจกซ้ายขวานะคะ ก่อนลูกค้าจะเลือกปรับนะคะ คุณให้ลูกค้าเลือกฝั่งก่อน ฝั่งซ้ายหรือขวานะคะ แบบนี้ แล้วก็จะมีปุ่มสำหรับ สวิตช์สำหรับ พับกระจกไฟฟ้าค่ะ ด้านในตกแต่งเป็นสีดำนะคะ พร้อมกับด้านบนก็จะเป็นสีเบจหน่อย นี่ค่ะ พวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ พร้อมเดินด้ายสีขาวค่ะ รุ่นนี้นะคะ มีมัลติฟังก์ชันการปรับลดเพิ่มเสียงนะคะ ฝั่งซ้ายค่ะ บนพวงมาลัยนะคะ และฝั่งขวาเป็น Cruise Control ค่ะ สามารถเซตการตั้งค่าการเดินทางนะคะได้ ก็จะมี ปุ่มสำหรับเซตนะคะ ปุ่มสำหรับเซตตรงนี้ อันนี้คือเซตการตั้งค่าหน้าจอ MID ด้านหน้านะคะ แล้วก็ด้านบนจะเป็นเซต Cruise Control ก็คือ ตั้งค่าการใช้ความเร็วอัตโนมัตินะคะ อันนี้จะเหมาะสำหรับลูกค้าที่เดินทางไกลนะคะ เดินทางไกลยาวๆ ระยะทางยาวๆนะคะ เพราะว่าในกรณีเซต Cruise Control เนี่ย เมื่อลูกค้าเหยียบเบรกนะคะ หรือว่าติดไฟแดงเนี่ย มันก็จะ cancel อัตโนมัติค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นปุ่มสำหรับปรับระดับไฟหน้าค่ะ ปรับระดับไฟหน้านะคะ มีทั้งหมด 4 ระดับค่ะ ระดับ 0 ถึงระดับ 3 นะคะ ตามน้ำหนักที่เราบรรทุกค่ะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้บรรทุกนะคะ ก็เปิดที่ระดับ 0 ได้เลย ด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นสวิตช์ สำหรับเปิดฝากระโปรงหน้าและ ฝาถังน้ำมันค่ะ เสียบกุญแจตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ค่ะ ตรงนี้จะเป็นหน้าจอ MID นะคะ ขนาดนะคะอยู่ที่ 4.2 นิ้วค่ะ ชัดเจนนะคะ หน้าปัดสวยงามค่ะ มองชัดนะคะ ทั้งกลางวันและกลางคืน ตัวนี้ก็จะเขาจะแสดงสถานะนะคะ ว่าเราปิดประตูไม่สนิทนะคะ ปิดประตูไม่สนิท 3 บานค่ะ ก็คือด้านหน้านะคะ 2 บาน แล้วก็ด้านหลังฝั่งซ้ายอีก 1 บานนะ เขาบอกว่าเราปิดไม่สนิทนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแตรนะคะ หุ้มหนังค่ะ สบาย ช่องแอร์เรามีหลายช่องนะคะ ทำให้ภายในห้องโดยสารนะคะ อากาศเย็น โดยที่เราไม่ต้อง เปิดแอร์ในอุณหภูมิที่ต่ำจนเกินไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูก้านนะคะ ก้านต่างๆ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวนะมุมนี้ ก้านฝั่งขวานะคะ จะเป็นสวิตช์สำหรับเปิดไฟหน้านะคะ ไฟต่างๆค่ะ ปิดเปิดไฟหน้าไฟหรี่นะคะ และไฟตัดหมอก และเป็นก้านไฟเลี้ยวด้วยนะคะ ปัดทางซ้ายเลี้ยวซ้าย ปัดทางขวาเลี้ยวขวาปกติค่ะ เปิดที่ปัดน้ำฝนนะคะ มีระดับความหน่วง ให้ด้วยนะคะ สำหรับเกรด Z นะคะ มาพร้อมกับหน้าจอ 7 นิ้ว พร้อมกล้องมองหลังเมื่อใส่เกียร์ถอยนะคะ เมื่อเราใส่เกียร์ถอย จะตัดไปที่กล้องมองหลังทันทีก็จะมีเลนไกด์ออกมาที่หน้าจอนี้นะคะ อันนี้ขนาด 7 นิ้ว แล้วก็จะมีฟังก์ชันให้เล่นนะคะ ตรงนี้ด้วย และก็ยังทั้งเป็นระบบสัมผัสด้วยนะคะ สามารถเชื่อมต่อทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay ค่ะ สำหรับสมาร์ทโฟนที่รองรับระบบเท่านั้นนะคะ ตรงนี้จะเป็นแอร์นะคะ แอร์จะเป็นแบบหมุนนะคะ ยังไม่ใช่อัตโนมัติค่ะสำหรับเกรด Z อันนี้เลือกทิศทางแอร์ค่ะ ตัวนี้พัดลมนะคะ แล้วก็ความเย็นแอร์ค่ะ มี passenger airbag นะคะ สถานะจะขึ้นไฟสีส้มตรงนี้เมื่อเราสตาร์ทรถนะคะ แสดงว่า airbag ทำงานค่ะ มีช่อง USB นะคะ แล้วก็ ใครจะติดกล้องเพิ่มเติมนะคะ สามารถเชื่อมต่อไฟได้ตรงนี้นะคะ มาที่เกียร์ค่ะ เกียร์จะเป็นออโต้นะคะ นี่นะคะ แต่ว่ารุ่นนี้นะคะเราสามารถ เล่น Lineartronic ได้ก็คือสามารถเล่นเป็นเกียร์ธรรมดาได้นะคะ ก็คือในกรณีเราอยากเร่งแซงนะคะ หรือว่าใครที่ถนัดเกียร์ธรรมดาเราก็สามารถตบเกียร์เข้าหาตัวนะคะจะเห็นบวกลบใช่ไหมคะ พอดันมาถึงเกียร์ D ปุ๊บ ตบเกียร์เข้าหาตัวนะ สวิตช์นะคะ กดเมื่อเราอยู่บนทางลาดชันนะคะ ที่ชันมากๆ เขาจะควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชันค่ะ เมื่อกดสวิตช์ค้างไว้นะคะ ประมาณ 2 วินาที ปล่อยคันเร่งปล่อยเบรกนะคะเขาก็จะทำการควบคุมความเร็วให้เราโดยอัตโนมัติค่ะป้องกันแบบเบรกไหม้นะคะป้องกันสถานการณ์เบรกไหม้ ไฟฉุกเฉินค่ะแล้วก็ยังมีกล่องสำหรับ วางของอเนกประสงค์นะคะ สำหรับกระจก มองหลังนะคะตัวนี้จะเป็นแบบตัดแสงอัตโนมัติค่ะสามารถปรับได้ ค่ะ ตรงนี้ก็จะมี กล่องสำหรับใส่แว่นตา หรือใส่ เก็บพระก็ได้นะคะ ไฟค่ะ เปิดปุ๊บสว่างปั๊บ นี่นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นที่สำหรับวางแก้วนะคะ ภายในห้องโดยสารเรามีที่วางแก้วนะคะทั้งหมด10จุดด้วยกันค่ะ จะมีตรงนี้นะคะแล้วก็ด้านข้างประตู ตรงนี้จุดที่3นะคะ ฝั่งคนขับก็มีค่ะมีตรงนี้นะคะใช้วิธีการเปิดและดึง กดและดึงออกมานะคะ ปิดเข้าไปนะคะแล้วก็ข้างประตูนะคะแล้วก็จะมีด้านหลังค่ะด้านหลังก็จะมีตรงพนักกลางตรงนี้นะคะก็จะมีให้วาง2แก้วค่ะแล้วก็ด้านข้างประตูอีกอย่างละฝั่งรวมทั้งหมด10จุดค่ะ เรามาดูห้องโดยสารหลังนะคะห้องโดยสารหลังเปิดเข้ามาค่ะสิ่งแรกที่อยากแนะนำนะคะก็คือรุ่นนี้ รถ ISUZU ของเราทุกรุ่นนะคะถ้าเป็น4ประตูเราจะมี ชิลล็อกนะคะหรือว่าล็อกเด็กมาให้นะคะก็จะอยู่ตรงนี้เดี๋ยวพิมพ์ขอ หาแสงก่อนตรงนี้นะคะตัวนี้คือชิลล็อกนะคะเมื่อเราทำตามเขานะคะชิลล็อกเมื่อเรากดตามลูกศรลงนะคะก็ จะเปิดจากด้านนอกไม่ได้ขอโทษค่ะจะเปิดจากด้านในไม่ได้นะคะก็คือป้องกันไม่ให้เด็กเล่นประตูนะคะเมื่อเรา กดชิลล็อกปุ๊บตรงนี้มันก็จะเห็นไหมคะไม่มีน้ำหนักเลยแต่พอเรา ปลดล็อกปุ๊บ ตรงนี้มันก็จะมีน้ำหนักทันทีนะคะ ชิลล็อกนะคะเปิดจากด้านในไม่ได้แต่ด้านนอกเปิดได้นะคะ ป้องกันสำหรับบ้านที่มีเด็กน้อยนะคะ เข้าไปค่ะ เบาะจะเป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังเดินด้ายสีขาวค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ โอบกระชับนะคะ ดูความกว้างนะคะ ถัดมาตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นแอร์หลังสำหรับห้องโดยสารหลังนะคะ จะมีในรุ่นเกรด Z ขึ้นไปเลย มีสวิตช์ USB นะคะสำหรับชาร์จแบต ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์สำหรับเปิดแอร์ อย่างนี้นะคะ ปรับทิศทางได้ เย็นมากค่ะ เรามี เข็มขัดนิรภัยให้ทุกจุดนะคะ ทุกที่นั่ง เน้นความปลอดภัยค่ะ รุ่นนี้มีแอร์แบ็ก2ลูกนะคะ ก็คือคู่หน้า2ลูกค่ะ ฝั่งคนขับและข้างคนขับนะคะ แล้วก็สำหรับบ้านที่มีลูกน้อยนะคะ ต้องการติดตั้งคาร์ซีทของเรามี ระบบรองรับนะคะ ก็พับเบาะลงมา มีสำหรับที่ติดตั้งคาร์ซีทนะคะ รองรับมาตรฐาน ISOFIX ค่ะ ตรงนั้นนะคะก็จะเป็นชุดเครื่องมือค่ะ ชุดอุปกรณ์ต่างๆ พวกแม่แรงต่างๆนะคะ เราสามารถพับเบาะได้นะคะ ด้านล่างก็พับขึ้นได้ค่ะมันจะมีเชือกตรงนี้นะคะ ดึงขึ้น แล้วเราก็เกี่ยวไว้ตรงนี้นะคะ 60-40 ค่ะ มีห้องแห่งความลับให้เก็บของด้วยนะคะ นี่ก็คือภายในนะคะของเกรด Z ค่ะ ที่สำคัญเรามีมือจับ สำหรับ อาจจะขึ้นยากหน่อยแล้วก็จะมีมือจับให้ ขึ้นได้สะดวกขึ้นนะคะ โอเคค่ะ สำหรับในวันรับรถนะคะ เรามีกระบะ liner ให้นะคะ อันนี้จะเป็นรถโชว์ค่ะ จะยังไม่ติดกระบะ liner ค่ะ ด้านหลังตรงนี้ก็จะมีกล้องหลัง built-in ให้ built-in มากับตัวฝาท้ายนะคะ ตัวมือจับก็จะเป็นสีโครเมียมค่ะ ไฟท้ายของเราเป็นแบบ Duo Sonic นะคะ สว่าง เป็น LED ค่ะ ก็จะมีโลโก้ Z นะคะอยู่ตรงนี้ โลโก้ Z อยู่ตรงนี้นะคะ มีโลโก้ ISUZU D-Max อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ไฟของเรานะคะก็จะเป็นแบบ 2 ล็อกนะคะ Duo Sonic ค่ะ มาถึงกันชนท้ายนะคะที่ หลายคนบอกว่าไม่ชอบ แต่พิมพ์ว่ามันสวยนะ เพราะว่า เขาออกแบบมาให้ใช้งานได้ง่ายนะคะ เป็น two step ค่ะ 2 step ก็คือขึ้น step ที่ 1 และ step ที่ 2 นะคะ ถ้า step เดิมมันจะตรงๆนี้เลย มันก็จะขึ้นยากนะคะ อันนี้ขึ้นได้ง่ายขึ้นโดยเฉพาะคุณผู้หญิงนะคะ บางทีถ้าจะขึ้นก็ จะขึ้นได้ เมื่อก่อนก็จะขึ้นได้ลำบากนะคะ แต่ตัวนี้ขึ้นได้ง่ายขึ้นนะคะ step ที่ 1 step ที่ 2 ค่ะ ฝาท้ายนะคะ ฝาท้ายมีความแข็งแรงค่ะ มีจุดยึด นี่แข็งแรงมาก และนี่คือสเปคทั้งหมดของ Cab 4 Highlander 1.9 DDI เกรด Z เกียร์ออโต้นะคะ วันนี้พิมพ์จัดโปรตามหน้าเพจเลยค่ะ 54,500 จบนะคะ จบรับรถได้เลย และโปรโมชั่นพิเศษค่ะ ถ้าจองกับพิมพ์ภายในเดือนนี้นะคะ รับเงินคืนไปเลย 10,000 บาท จะรับเป็นเงินสดหรือว่าจะลดที่ดาวก็ได้นะคะ 54,500 ค่ะ ได้ส่วนลดเงินสดอีก 10,000 บาทเป็น 44,500 รีบจองเข้ามานะคะ หมดภายในเดือนนี้เท่านั้นนะ รุ่นนี้นะคะ จองเข้ามาเยอะมากเลยค่ะ ใครอยากได้สีอะไรนะคะ สามารถ request ได้เลยค่ะ หรือใครตั้งงบดาวไว้มากกว่านั้นแจ้งพิมพ์ได้เลยนะคะ จัดโปรหน้าเพจนะคะ 54,500 จองภายในเดือน รับส่วนลดทันที 10,000 บาทค่ะ สำหรับวันนี้พิมมี่อีซูซุขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ